Bitcoin และ ALTCOIN ในวันนี้ยังคงทรงๆตัวอยู่ที่แนวรับสำคัญ เราลองมาอัปเดตกราฟและก็ข้อมูลต่างๆ ในวันนี้กันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟในมุมมองส่วนตัวของผม ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันก้าวแรกของปีนะครับ เป็นวันที่ 9 เดือน 1 นะครับ เวลาประมาณช่วง 6 โมงเย็น เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมด้วยนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ผมขออวยพรกลับไปหาเพื่อนๆสมาชิกของผมทุกคนรวมถึงผู้ที่ติดตามช่องของผมทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมอยากจะฝากเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นั่นเองนะครับ คือผมอยากจะทำช่วงนะครับ ที่อ่านเกี่ยวกับข่าวหรืออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตนั่นเอง ผมอยากให้เพื่อนๆช่วยเสนอชื่อสั้นๆนะครับ ที่โดนๆถ้าโดนเนี่ยผมจะดึงเข้า Discord นะครับเป็นสิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็คือผมอยากได้เป็นชื่อเกี่ยวกับช่วงที่อัปเดตกราฟแบบเร่งด่วนนั่นเอง คือเพื่อนๆคิดเห็นว่าแบบชื่ออะไรที่มันน่าเหมาะสมนะครับ ลองเสนอกันเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ถ้าผมชอบชื่อไหนหรือชื่อไหนนี่มันโดนใจผมเนี่ย ผมจะดึงเพื่อนนะครับ เพื่อนๆนะเข้า Discord นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาอัปเดตกราฟ แล้วก็ข้อมูลเล็กๆน้อยๆในวันนี้กันนะครับ โอเคมาดูที่ BTC กันก่อนเลยนะครับ ก็ยังคงติดลบที่ 0.03% แต่จากเดิมก็ร่วงลงมาหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับ จาก all time high ที่ประมาณ 69,000 เลยทีเดียวนะครับ ethereum ก็ร่วงมาเกือบ 3% จริงๆก็ต้องบอกว่าร่วงเกือบทุกตัวเนาะ เนื่องจาก bnb ร่วงลงมา ก็จะมีเพียง Link แล้วก็มี Luna ก็มีเล็กๆน้อยๆครับที่ยังบวกอยู่เนาะเรามาดูในส่วนของ Fear and Greed Index นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย Extreme Fear ลงมาถึง 10 เลยทีเดียว ต้องบอกว่าค่อนข้างต่ำต่ำถึงกับช่วงกลางปีนะ แต่ต้องบอกว่าช่วงกลางปีที่ลงมาเนี่ยนะครับ ลงมาถึง 10 ค่อนข้างที่จะหลายวันเลยนะ แต่มีแค่ช่วงปัจจุบันที่เราเจอกันเนี่ยเพิ่งจะลงมาแค่ 10 แค่วันเดียวเองนะครับ ฉะนั้นแล้วก็คนก็ยังคงกลัวกันมากๆอยู่นั่นเองนะครับ และในส่วนของข้อมูลจาก Fear and Greed Index เนี่ยเราลองมาดูภาพ Back Test กันดูบ้างนะครับว่าเมื่อมันอยู่ในช่วง Fear และ Extreme Fear เนี่ยกราฟมันมีพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง อย่างช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าเป็น Fear และ Extreme Fear จะเป็นช่วงที่สีเหลืองๆเข้มๆนะครับ ก็คือช่วงนี้หลังจากนั้นกราฟก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นการทำจุดสูงสุดใหม่ณช่วงเวลานั้นครับก็มีการปรับตัวมาเป็น Fear และ Extreme Fear อีกขึ้นไปนิดหน่อยก็มาเป็นอีก และรอบนี้ก็คือร่วงเลย อาจจะเนื่องด้วยโควิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะช่วงนี้นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงนี้เพราะโควิดน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงนี้นะอันนี้ก็ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากช่วงที่ Fear และ Extreme Fear เนี่ยนะครับขึ้นมาเลยเรียกได้ว่าทำจุดสูงสุดใหม่อยู่นะ สมมติถึงเราจะซื้อในช่วงที่ Fear และ Extreme Fear ก่อนหน้าก็ตาม แต่ถ้าเราโฮไว้เนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเราได้กำไรอยู่นะ ถ้าเรามาขายในช่วงที่คนเขาโลภกัน หลังจากนั้นเรามาซื้อในช่วง Fear และ Extreme Fear ใหม่ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้าง แล้วก็ยังเป็นอีกรอบหนึ่งก็มีเป็นแล้วก็เลิกเป็นเป็นแล้วก็เลิกเป็นอยู่เป็นช่วงๆ แต่ถ้าผมดูภาพ backtest ดูเนี่ย ถ้าเราซื้อในช่วง Fear และ Extreme Fear ตั้งแต่ 30 ลงไปเนี่ย ถ้าเราถือแล้วโฮไว้แล้วไปรอขายตอนที่คนเขาโลภกันเนี่ย ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับ ถ้าเราแบบ DCA หรือถัวเฉลี่ยซื้อเป็นโซนๆนะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองจับตาแล้วก็วางแผนความเสี่ยงกันดูนะครับ เนื่องจากปัจจุบันมันก็มีเรียกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างออกไปอาจจะเนื่องด้วย เรื่องของ โรคระบาดต่างๆ รวมถึงดอกเบี้ยของสหรัฐการประชุมต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของคุณ TechDev เขาได้บอกว่าจริงๆ แล้วช่วงเนี่ยหรือโซนแดงๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงพักตัวหรือเปล่า มันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเลย เพราะขาขึ้นคือสีเขียวขาลงคือสีเหลืองๆเนี่ย นะครับ เขียวขึ้น พักตัวพักตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นใหม่ ซึ่งถ้ามองในตอนนี้ก็คือเป็นแค่ช่วงพักตัวเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะมองว่าการกลับลงมา test แนวรับ Fibo เนี่ย ผมต้องบอกว่ามันร่วงลงมาเยอะเลยทีเดียวนะ อาจจะประมาณ 28,000 29,000 เลยทีเดียวนะครับ ถ้าลงมาตามแนวรับฟิโบนัชชีนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งผมต้องบอกว่า อาจจะมาจากเงินที่ไหล ออกไปสู่พันธบัตรรัฐบาลก็เป็นไปได้ เนื่องจากพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาอัปเดตกราฟกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกราฟ BTC ใน Time Frame Week เนาะซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ว่า BTC ก็มา test แนวรับสำคัญ ซึ่งแนวรับตรงนี้แหละที่บริเวณราคาตั้งแต่เรียกได้ว่า 43,000 จนถึง 40,000ถ้วนโดยประมาณแล้วกัน จะเป็นแนวรับสำคัญของ Head and Shoulder นั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเรามองตามอดีตถ้ามองเป็น Head and Shoulder นะครับปุ๊บแล้วเขาก็เด้งลงมาที่แนวรับสำคัญตรงนี้นะแต่เผอิญว่าเขาทิ้งไส้ไว้นะครับเขาทิ้งไส้ไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเกือบจะ 3-4 ไส้เลยนะจากแท่งเทียนนะครับเขาทิ้งไส้ไว้เยอะพอสมควร ฉะนั้นแล้วเราก็ยังผมต้องบอกว่าเรายังพอมีลุ้นกันอยู่บ้าง เนื่องจากช่วงนี้ มันเป็นช่วง Fear และ Extreme Fear และช่วงนี้ของเราเนี่ยก็เป็นช่วง Fear และ Extreme Fear อีกทั้งนะครับ เรากำลังมาทดสอบ trend line ขาขึ้นสำคัญที่เส้นแดงๆของผมเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าเรารับอยู่แล้วเราทิ้งไส้ไว้เหมือนช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังพอมีโอกาสที่จะลุ้นในการกลับตัวของ BTC อยู่บ้าง นะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับในส่วนของ Stochastic เนี่ยได้มีการ sideway อยู่ในโซน oversold อยู่เป็นในช่วงเวลาระยะหนึ่งหรือระยะเวลาประมาณเกือบ 3 เดือนเลยทีเดียว รวมถึงในตอนนั้นเนี่ย โมเมนตัมของ MACD ก็ยังคงตัดอยู่บนเหนือศูนย์อยู่ และเราก็ยังคงตัดอยู่บนเหนือศูนย์อยู่นะครับ สิ่งที่เราจะคาดหวังและเราจะต้องรอคืออะไรนะครับ รอในส่วนของ Sto เนี่ยได้มีการตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นขึ้นนะครับ ตัดขึ้นมาตรงนี้ และในส่วนของภูเขาของ MACD เนี่ยได้มีการปรับตัวอ่อนลง และ MACD ก็ เริ่มตัดขึ้นมาอีกรอบนึง หรือไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มตัดขึ้นก็ได้ เพียงแค่โมเมนตัมของ MACD เนี่ยขอให้เขาเริ่มปรับตัวอ่อนลง นั้นเราอาจจะเริ่มมีเรียกได้ว่ามีความหวังขึ้นมา ต่อไปสิ่งที่เราต้องรอก็คือในส่วนของสัญญาณ RSI ที่จะ break trend line แนวต้านสีเหลืองของผมนี่เหมือนอย่างในอดีตเนี่ยที่เขาเบรกออกมาตรงนี้ แล้วก็เป็นแท่งเขียวๆพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เรารอก็คือหลาย ๆ อย่าง รวมถึง volume ที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังคงอ่อนตัวอยู่นะครับ ซึ่งอย่างตรงนี้มี volume เข้ามาเขียวๆตรงนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เรารอคือ volume เขียวๆกลับเข้ามา และโมเมนตัมของ MACD เริ่มมีการปรับตัวอ่อนลง และก็ Sto รวมถึง RSI ที่จะเบรกฉะนั้นผมต้องบอกว่าจุดนี้แหละเป็นบริเวณแนวรับที่โคตรจะวัดใจของ BTC เลย เนื่องจากมันเป็นแนวรับ Fibo ที่ ประมาณ 0.786 แล้ว แต่มันยังมีโอกาสลงมาได้อีกนะครับ ที่ประมาณราคา 38,000เนี่ย ยังมีโอกาสลงมาได้อยู่ ฉะนั้นบริเวณโซนนี้แหละ มันคือโซนที่จะวัดใจของ BTC เลยทีเดียว เพราะเนื่องจากสัญญาณ Open Interest ในส่วนของข้อมูล On Chain เนี่ย บางอย่างมันยังบ่งบอกถึงความที่อาจจะมีแนวโน้มในส่วนของ BTC อาจจะกลับตัวเหมือนกับช่วงกลางปีตรงนี้ ยังมีโอกาสอยู่ในมุมมองของผมนะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะ จนกว่าเราจะหลุดแนวรับสำคัญบริเวณที่ 30,000 ไปเนี่ย ผมมองว่าอาจจะเริ่มไม่ดีแล้วนั่นเอง ต่อไปมาในส่วนของ ethereum ใน Time Frame Week เนี่ยต้องบอกว่า ethereum ได้หลุด Trend Line ขาขึ้นใน Time Frame Week ออกมาอย่างชัดเจนนะ แล้วก็เป็น Channel ขาลงอย่างชัดเจนเลยตรงนี้นะครับ เป็น flag ขาลงลงมา แต่ก็ยังยืนบริเวณแนวรับสำคัญได้อยู่ที่บริเวณราคา 2 2,900 หรือ 3,000 เนี่ยนะครับ ผมมองว่าก็ถ้าเขายืนไหวเนี่ย ก็ยังพอได้ลุ้นอยู่บ้าง แต่ใน short term ผมมองว่า ethereum เนี่ยน่าจะเป็นการพักตัวซะมากกว่านะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นการพักตัวซะมากกว่า เนื่องจาก MACD เนี่ยก็เริ่มที่จะตัดลงแล้ว แล้วก็ Sto เนี่ยยังไม่ได้มีการตัดขึ้นเลยนะครับ ฉะนั้นผมมองว่า ethereum ในช่วงนี้ก็จะเป็นการ sideway พักตัวไปก่อน และสำหรับผมผมก็ ถือสะสม ethereum อยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ได้มาซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับในมุมมองของผมนะ ซึ่ง ethereum เนี่ยอาจจะเกิด Hidden Bullish Divergence หรือเปล่าเราก็ต้องมาดูกันเนาะเนี่ยโมเมนตัมต่ำลงแต่ราคาสูงขึ้นนะครับ โมเมนตัมก็ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงวัดใจที่สำคัญของ ethereum เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยก็มายืนบริเวณแนวรับสำคัญพอดีเลยนะ เห็นไหมครับ บริเวณนี้ ฉะนั้นผมมองว่าถ้าเขารับอยู่เนี่ยอาจจะมีการกลับตัวใน short term ก็ได้ นะครับ กลับขึ้นไป test บริเวณแนวต้านที่สำคัญที่ 3,600 และก็ 4,200 ในลำดับถัดไปนะครับ ถ้าเขารับอยู่ณ Time Frame Daily เนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นแนวรับสำคัญของ ethereum แล้วนะครับ ที่ ethereum ได้มา test บริเวณตรงนี้ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ แล้วก็รอบนี้รอบปัจจุบันนะครับ ได้วิ่งเป็น flag channel ขาลงอย่างชัดเจน ถ้า ethereum เริ่มมีการปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เริ่มมีการเริ่มยก low เนี่ย ผมมองว่าอาจจะเริ่มที่จะน่าสนใจ เนี่ยยก low แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะเริ่มที่จะน่าสนใจ ใน short term นั่นเองเนาะต่อไปเป็นอะตอมนะครับอะตอมเนี่ยผมก็ได้บอกให้กลุ่มเหาฉลามหรือสมาชิกช่องของผมเนี่ยเข้าซื้อไปแล้วนะครับก็ขายของนิดนึงนะครับใครสนใจที่จะสมัครสมาชิกช่องผมสามารถเปิด Safari แล้วเข้า YouTube จากนั้นสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลย ผมจะอัปเดตข้อมูลที่สำคัญรวมถึงเข้าจุดออกของกราฟที่มันน่าสนใจณช่วงเวลานั้นๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกแล้วก็ให้ความสนใจให้การสนับสนุนผมนะครับโอเคนี้ก็เป็นอะตอมนะครับผมก็ได้บอกให้เข้าตั้งแต่โซนสีฟ้าแล้ว ซึ่งผมก็ได้มองเป้าไปที่ 40 เนี่ยซึ่งมันก็ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นโซนพักตัวที่ผมได้ตีไว้นะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรซึ่งมันเป็นโซนแนวรับ Fibo ที่สำคัญ ถือว่าอะตอมก็ยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับซึ่งยังมีโอกาสลงมาได้ถึงราคา 32 โดยประมาณ แต่ผมมองว่าการปรับตัวขึ้นของอะตอมเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับเนื่องจากเขายังอยู่บนเรียกได้ว่า trend line ขาขึ้นได้สวยงามนะเนี่ยครับเขายังตัวเป็นการยก low ขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่เลยนะครับจนกว่าอะตอมจะหลุดสักผมมองว่าจะปรับตัวลงมาสัก 28 เนี่ยอาจจะเริ่มเสียทรงในการขึ้นในรอบใหญ่นะครับแต่ในภาพใหญ่อีกเนี่ยก็ยังคงมีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณราคาประมาณ 25 อยู่ ฉะนั้นผมมองว่าอะตอมก็ถือว่าไม่ได้เสียทรงมากมายเท่าไหร่นักในมุมมองของผมเพียงแต่ว่าใน short term เนี่ยจะเป็นการ sideway พักตัวไปซะมากกว่า แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีของผมมองว่ายังไม่น่าเข้าซื้อตัวไหนๆเลยจนกว่า BTC จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในมุมมองของผมนะครับต่อไปเป็น Matic Matic ผมได้บอกว่าเป้าเนี่ยใน long term เนี่ยอยู่ที่ 3.35 ซึ่งก็ต้องบอกว่า Matic ก็ยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นเลยนะครับซึ่งอันนี้เขาก็มา test แนวรับสำคัญเท่านั้นที่ราคา 1.89 เนี่ยหรือ 1.9 เนี่ยและ trend line ขาขึ้นของเขาก็อยู่สักบริเวณที่ 1.5 เลยทีเดียวฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับ Matic ผมก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ลงมาเยอะจนน่าเกลียดมากมายอะไรนะซึ่งก็เป็นการลงมา test แนวรับสำคัญที่ Fibo ที่ 0.618 และ 0.786 เท่านั้นเอง และส่วนหนึ่ง Sto ก็เริ่มมีการ sideway ในโซน oversold อยู่เนาะฉะนั้นเราก็เพียงแค่อาจจะรอเขา sideway พักตัวในบริเวณโซนนี้อาจจะมีการกลับตัวใน short term ของ Matic ก็ยังคงเป็นไปได้อยู่ เนื่องจากเขาเกิด Hidden Bullish Divergence นะครับในส่วนของ Time Frame Daily สำหรับSto แล้วก็ในส่วนของ Mac ในส่วนของ RSI แล้วก็ในส่วนของ MACD นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าผมมองว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบอาจจะเข้าซื้อได้นิดหน่อยแล้วก็จะเป็นการ sideway ไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปเป็น FTM FTM เนี่ยก็มาถึงเรียกได้ว่าเป้าทำกำไรแรกของผมพอดี ซึ่งเป้าต่อไปผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องถึงก็ได้ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันจะไปถึงเป้าต่อไปก็คือ 3.7 ซึ่งตอนนี้ก็ลงมา test แนวรับสำคัญ ซึ่งยังมีโอกาสลงมาได้ถึงราคาประมาณ 2.09 และก็ 1.68 ในลำดับต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นการยก low อยู่นะครับ ถ้ายังไม่หลุดบริเวณราคาที่ 2.2 เนี่ย ผมก็ยังมองว่าก็ยังคงไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่สำหรับ FTM ในภาพ long term นะครับ เพราะยังคงเป็น trend line ขาขึ้นอยู่เลยเนาะ หรืออีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่า head and shoulder ก็ได้นะ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเป็น head and shoulder แล้วไม่มีการทำเรียกได้ว่า high ใหม่อย่างเงี้ย อาจจะเกิด head and shoulder ก็ได้ ฉะนั้นเราต้องมารอดูpattern ต่อไปของ FTM กันอีกทีหนึ่ง เนื่องจาก MACD ก็เพิ่งจะตัดลง และก็ Sto ก็กำลังที่จะตัดลงด้วยนั่นเองนะครับยังมีโอกาส Sideway พักตัวใน channel ขาลงอยู่สำหรับ FTM ต่อไปเป็น Chainlink Chainlink ผมต้องบอกว่าค่อนข้างสวยแล้วก็มาถึงเป้าของผมพอดีที่ 26 นั่นเอง ซึ่งผมมองว่าก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มการกลับตัวเป็นขาลงเลยนะสำหรับ Chainlink นะครับก็ผมว่าถือว่าแข็งพอสมควรเลยนะสำหรับ Chainlink แต่สำหรับใครยังไม่มีของเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวรอเขา sideway ไปก่อนก็ได้นะครับหรือรอเขา break trend line ของ Triangle กรอบใหญ่ตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเนื่องจากถ้าเขาเบรกได้มันอาจจะปลอดภัยมากกว่า หรือถ้าใครอยากจะเข้าซื้อจริงๆนะครับเนื่องจากในกลุ่ม House ฉลามหรือสมาชิกของผมเนี่ยผมบอกให้เข้าซื้อตั้งแต่ 20 แล้ว ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าซื้อจริงๆ ผมมองว่าควรจะแบ่งไม้ถัวไว้ที่ราคาปัจจุบัน แล้วก็โซนล่างไปเลยครับที่ประมาณราคาที่ 18ถึง19 เนี่ยแบ่งเป็น 2 ไม้ไปเลย ซึ่งภาพใน long term สำหรับ Chainlink ผมก็ยังมองว่าเขายังคงสวยงามอยู่พอสมควรนะเนี่ยวิ่งเป็น triangle แบบเนี้ยนะครับซึ่งอาจจะมีโอกาสลงมา test อีกรอบหนึ่งไง ผมก็เลยบอกว่าให้แบ่งไม้เข้าไว้ที่ประมาณ 17-18 อีกครั้งหนึ่งเป็นการ sideway ในกรอบ triangle แบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้นผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับเพื่อนๆเอาไปพิจารณาแล้วก็ปรับใช้ในมุมมองของตัวเองอย่าลืมวางแผนจำกัดความเสี่ยงอยู่เสมอ เนื่องจาก BTC อาจจะเทเมื่อไหร่ก็ได้จากการประชุมของเฟดในช่วงสิ้นเดือนนี้นั่นเองยังไงผมขออวยพรทุกคนให้มีความสุขแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักของผมต่อๆไปนะครับก็มาพูดคุยกันได้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยอย่าลืมเสนอแนวคิดเกี่ยวกับชื่อเป็นชื่อของรายการละกันนะครับในแต่ละช่วงเนาะที่ผมได้บอกไปเพื่อนๆก็ลองเสนอเข้ามานะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมและดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับสวัสดีครับ